รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ขังฉันเถิดก็ขังไปขังไปขังไป
ปอเข้าตู้เลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิพี่มุกหมดรักปอแล้วเหรอ อีกห้านาทีฉันจะเอาคนมาจุดไฟเผาแก
ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร หากถูกขังอยู่ในตู้ที่มีเพียงรูเล็กๆให้คุณหนีออกมา
สัประยุทธ์ครับจับเวลาครับ
การแข่งขันสุดระทึกใจในรอบระดับประเทศกับโจทย์สุดท้าทายหนีออกจากตู้ด้วยรูเท่าฝ่ามือวันนี้บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดครับ
วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมีคนเคยกล่าวไว้ว่าจงอย่ารับปากใครอย่างพร่ำเพรื่อว่าเราจะไม่ทำอะไรผิดพลาดอีก เพราะเนื่องจากว่าถ้าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราก็ยังมีโอกาสที่จะพลาดได้ทุกเมื่อเชื่อวันและนี่คือรายการวิทยาสัประยุทธ์ครับ ได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ
เอาละครับและวันนี้การแข่งขันในรอบระดับประเทศกับแปดทีมสุดท้ายก็เดินทางมาถึงคู่ที่สองแล้วล่ะครับซึ่งในวันนี้จะเป็นการพบกันของสามหนุ่มสุดฮาจากมหิดลวิทยานุสรณ์และสามสาวสุดน่ารักจากดาราสมุทรชลบุรีกับโจทย์สุดท้าทายหนีออกจากตู้ด้วยรูเท่าฝ่ามือโดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องประดิษฐ์อุปกรณ์เพื่อหนีออกจากตู้ภายในเวลาที่กำหนดโดยจะมีลูกกุญแจที่อยู่ห่างออกไปสามเมตรและมีเพียงรูเล็กๆสามรูเพื่อให้ยื่นอุปกรณ์ออกมาสำหรับเก็บกุญแจและไขประตูเท่านั้นครับ และตอนนี้น้องๆทั้งสองโรงเรียนก็พร้อมอยู่ที่แลบกันแล้วล่ะครับเวลาหกชั่วโมงนับจากนี้ไปน้องๆก็ต้องรีบถอดรหัสลับสัประยุทธ์ให้ได้แล้วรีบลงมือประดิษฐ์กันเลยล่ะครับ
รหัสของเราวันนี้คือ หลังไล่หาค่าคนดีจาก C เป็น K
เอาละครับรหัสลับในวันนี้หลังไล่หาค่าคนดีจาก C เป็น K จะถอดมาเป็นตัวเลขอะไรล่ะครับเนี่ย
ลองคิดดูฮะ หลังไล่หาค่าคนดีจาก C เป็น K
มันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษปะเปลี่ยนไล่เป็นเชสไหม
มันอาจจะแยกกันป้าแบบเป็นหลังไล่หาค่าคนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น D จาก C เป็น K อะไร
เอออะไรอย่างเงี้ย
แบ่งดูก่อนก็ได้
เออ
ดี น่ายกย่อง คนดีมีคุณธรรม
มันเออมันก็อย่างนั้น
คนดีครบสามสองเลยนะ
ถ้าคนไม่ดีจะไม่ครบสามสิบสอง
ลองกดดูไหมสามสองสอง
แหมไม่ง่ายขนาดนั้นมั้งครับ นั่นไงครับ รหัสของเราในวันนี้บอกได้เลยครับว่าเส้นผมบางภูเขาเลยนะครับ มาดูทางฝั่งมหิดลวิทยานุสรณ์กันบ้าง
หลังเราคิดว่าเป็น เป็น black ไล่หา C ไป K เฮ้ยมันเหมือนสูตรสูตรมันเหมือนสูตรคณิตศาสตร์ปะ
เหมือนแปลงเซลเซียสเป็นเคลวินมั้ง
เออเป็นไปได้ อุณหภูมิคนอ่ะเท่าไหร่นะ
คนดี
สามเจ็ด บวกสองเจ็ดสาม ไปกดดิ
เอาเลขอะไร
ศูนย์สามหนึ่งศูนย์ครับ
ศูนย์สามหนึ่งศูนย์เหรอ
ครับ
อ่ะ ศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ไม่ใช่
แหมยังไม่ใช่นะครับ
หลังไล่ หลังไล่หาค่าคนดี หลังไล่หาค่าคนดีจาก C เป็น K
มันขึ้นอยู่กับคำว่าค่าคนดีแล้วแหละ
ใช่
คนดีต้องมีอะไรบ้าง
มีศีลห้า
ศีลห้าพระกิพระถือศีลเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
เนนนะ
เนนสิบ
แล้วเราอ่ะ
เราห้า
แล้วทำได้เท่าไหร่ ทำได้ป่ะห้า
น่าจะได้มันอาจจะมีบกพร่องนิดหน่อย
โอ้โหนี่ไปทางพุทธศาสนากันแล้วเหรอครับแต่บอกได้เลยครับว่าทีมนี้เข้ามาถูกทางแล้วครับมาดูทางฝั่งสามสาวกันบ้าง
วิตามิน
วิตามินไงบีชา
บีชา
ซีฟัน
เออซีดีดูกไงเนี่ยคนดี
คนดีหมายถึงคนไม่ป่วยหรือเปล่า
นี่เปล่าองศาเซลเซียสเปลี่ยนเป็นเคลวินเปล่า
เออ
สิบเจ็ดองศา สองร้อยเจ็ดสิบสามป่ะศูนย์หนึ่งสามอ้าวตายแล้วหายไปตัวนึง
หลังไล่
เหลือ
ตัดศูนย์ออกเปล่า
หลังหลังไล่หาคนดี
ลองนะ
เหมือนเขาให้เราไล่เลขป่ะ
สามหนึ่ง
โอ้ยังไม่ใช่
เขาให้เราไล่เลขตรงนี้เปล่าอ่ะแบบจากศูนย์หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆถึงเก้าอ่ะลองลองดูไหม
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ สาม สามหนึ่งศูนย์สอง
เอาละครับเริ่มไล่หาอย่างที่ประโยคได้บอกเอาไว้จะถูกหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันครับ
สามหนึ่งศูนย์ห้า
ลองลองไปเรื่อยๆ
สามหนึ่งศูนย์แปด
สามหนึ่งศูนย์หก
นานถอดรหัสลับในวันนี้ของเราจนได้ครับถือว่าตีความหมายของประโยคได้อย่างรวดเร็วและสิ่งของที่ต้องเลือกในวันนี้ก็คือนี่ครับ
ต้องหมายเขาบอกว่าด้วยเนื้อละเอียดนุ่มเนี่ยนะครับสัมผัสแรกอาจทำให้คุณเนี่ยต้องนึกย้อนถึงวัยเด็กเลย อันนี้ยังไม่เท่าไหร่อย่างที่สองครับสัตว์ประหลาดนั่นเองด้วยความหลากหลายของสัตว์นานาชนิดทำให้คุณต้องหลงรักพวกเขาแน่นอน
โอ้โหสิ่งของที่จะให้เลือกในวันนี้เกี่ยวอะไรกับโจทย์ของเรานะครับเนี่ยเล่นเอาน้องๆนี่งงกันเลยทีเดียวครับ
จริงๆ
งานเอาสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดใช่ไหมครับโอ้โหน้องเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย
เลือกกันไปแบบงงๆเลยครับกับสัตว์ประหลาดสุดน่ารักของเราเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันครับว่าสามสาวเขาจะได้สัตว์ประหลาดได้อย่างไรแต่ตอนนี้กลับมาดูทางฝั่งมหิดลกันก่อนครับ
เมื่อไหร่อุณหภูมิแต่มันจะเป็นยังไงล่ะ
หนึ่ง
หรือมันต้องละเอียดเป็นสองเจ็ดสามจุดหนึ่ง
ศูนย์ห้า จุด
ความจริงมัน
ไม่ใช่หรอก
หนึ่งเหรอ
มันไม่น่าจะจุดขนาดนั้นนะ
ก็ลองดูมันก็เปลี่ยนตัวเลขแล้วนะ
สาม
ผิดตัวเดียวก็คือเปิดไม่ได้อยู่แล้วใช่
สามหนึ่งศูนย์จุดหก
เป็นหกศูนย์หนึ่งสาม
อ่ะหกศูนย์หนึ่งสาม
เหรอ
ลองดู ให้ไวครับน้องๆ
อ้าวได้ตัวเลขมาถูกแล้วแต่ดันไปสลับจากหลังมาหน้าซะอีกนี่ก็คงเพราะว่าประโยคที่ว่าหลังไล่หานั่นเอง
มันต้องไล่เปล่าเขาบอกว่าตอนหลัง
รู้แล้ว
ตอนหลังแล้วก็ไล่หา
สามหนึ่งศูนย์ตืดแล้วไล่ไปเรื่อยๆ
อ่ะไปไล่กัน
ถ้าไล่เสร็จแล้วมันไม่มีทำไง
ก็เดี๋ยวหาที่อื่น
แหมกว่าจะคิดออกนี่ใช้เวลาไปพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ถึงไหนละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สามหนึ่งศูนย์
ข้ามไปเลยดีกว่า
อ้าวทำไมข้ามไปเก้าเลยล่ะครับ
เดี๋ยวค่อยไล่กลับ
เจ็ดหก
สามหนึ่งศูนย์หก
โอ้โหทีมนี้ใช้เวลาไปเยอะทีเดียวครับกว่าจะถอดรหัสลับของเราได้มาดูเฉลยกันครับ หลังไล่หาค่าคนดีจาก C เป็น K ให้แบ่งประโยคเป็นหลังไล่หาค่าคนดีจาก C เป็น K โดยค่าคนดีหมายถึงคนปกติ จาก C เป็น K หมายถึงให้เปลี่ยนอุณหภูมิจากองศาเซลเซียสเป็นเควินโดยคนปกติจะมีอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเมื่อเปลี่ยนเป็นเควินก็จะได้เป็น สามร้อยสิบ เควิน ส่วนหลังไล่หาหมายถึงตัวหลังสุดให้กดไล่หาตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า ซึ่งตัวเลขที่เราได้กำหนดเอาไว้ก็คือเลข หก รหัสลับที่ซ่อนอยู่จึงเป็น สามหนึ่งศูนย์หก นั่นเองครับตอนนี้มาดูการเลือกสิ่งของพิเศษของมหิดลกันต่อครับซึ่งพวกเขานั้นก็อยากจะได้สัตว์ประหลาดเช่นกันแต่ว่าถอดรหัสได้ช้ากว่าจึงจำเป็นจะต้องเลือกแป้งฝุ่นแทนนั่นเองครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าของเลือกพิเศษนี้จะเกี่ยวกับโจทย์อย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาด
เอาแล้วเข้าแล้วครับ อะไรครับ
สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ